ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือร้านของพนิดาปลาส้มนะคะ ผู้ประกอบการมาจากอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมค่ะ เราก็ได้มาจำหน่ายสินค้า ก็มีหลายอย่างปลาส้ม มาจากอำเภอศรีสงครามเป็นปลาตะเพียน แล้วก็ปลาจีน ปลาเผาะปลาโจก แล้วก็เนื้อปลากายนะคะ ปลาสร้อยตัดหัวเป็นส้มไข่ปลาส้มไส้ปลาจ้ะ เรายกความอร่อยมาไว้ตรงนี้อยู่ที่ หน้าเซเว่น สาขาสีเทพนะคะ นมวัวอร่อย ถ่ายเอาถ่ายเอา เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามสี่ สามเก้าสี่แปด นะคะ เชิญได้นะคะ ท่านลูกค้า แวะมาได้จ้า มาช็อปมาชิม ค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ทางเราก็ยินดีต้อนรับท่านลูกค้านะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ